อีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดมาก รถไฟวิ่งมาอีกแล้วนี่โอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้ว จอดมองโค้งเลยเนาะ โอ้โหสกายวอล์กของ เอ็ม บี เค นี่มีรถไฟวิ่ง จะใกล้ชิดกับคนมากเลยท่านผู้ชมคนเดินมากเลยเนี่ย อ๋อท่านผู้ชม คนเดินกันเยอะมากเลย ข้างบนก็มีรถไฟฟ้า คนเดินออกมาจากสยามสยามพารากอน แล้วก็เดินไป สยามสแควร์เนาะ รถไฟฟ้า ตรงหน้าที่เลี้ยวไปเห็นกับสยามเซ็นเตอร์เนาะท่านผู้ชมคนเดินออกมาเยอะมากเลย โอ้โห เยอะมากจริงๆท่านผู้ชม อ๋อ ดูดู เขาเจ้าหังก็เลิกงานเลยว่าเขาเจ้ามามาเล่นเนาะ เพื่อประเทศก็ยังบ่ทันฮู้ เขาเดินมาเล่นเพื่อผู้ไทยคิดว่าเนาะ น้ำตกตาดเขาเจ้านั่งเล่นเป็นคู่ไปคู่มันเนาะท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดเลย คนเดินกันเยอะมากท่านผู้ชม โอ้โหส่วนมากเป็นเป็นคนไทยเด้อท่านผู้ชม ต่างชาติก็ มีส่วนน้อย สยามสแควร์สยามพารากอน
ไป เอ็ม บี เค เลยครับ
รถไฟฟ้าวิ่งท่านผู้ชมนะ นี่เขาเจ้าจะปลูกต้นต้นก็คือต้นพร้าวคือต้นตาลนี่เนาะ ส่วนมากฝรั่ง ฝรั่งตัวเล็กๆเนาะท่านผู้ชมฝรั่งตัวเล็กๆก็มี อุ้ยรถไฟวิ่งท่านผู้ชมรถไฟวิ่ง ตามหลังบ่าวกิแลง Channel ไปในท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดมาก รถไฟฟ้ากำลังวิ่งมาเนี่ย สวนเลนกันเลยเนาะท่านผู้ชม ตามหลังบ่าวกิแลง Channel ไปเนี่ยกำลังจะไป เอ็ม บี เค เนาะท่านผู้ชม อันนี้อยู่ในห้างจักห้างยังไรใครไปไทยลืมเลย ตอนนี้กำลังลงบันไดเนาะ จะไป เอ็ม บี เค อันนี้ทางย่างทางเดินเนาะไป เอ็ม บี เค นี่ ท่านผู้ชม มีขายน้ำ นี่เด้ อ๋อคนยังนั่งรอรถเมล์เต็มเลยท่านผู้ชม เขาเจ้ารอรถเมล์เต็มเลยต่างชาติ ฝรั่งต่างชาติก็เยอะมากเลย อันนี้เป็นรถไฟฟ้าเนาะท่านผู้ชม รถจะติดมากเลยช่วงนี้ ติดมากเยอะมาก อืม มื้อนี้ไปกับบ่าวกิแลง Channel นี่เดิน <laughs> รถติดอีหลีหม่องนี่เนาะ เลี้ยวไปก็เห็นแล้ว เอ็ม บี เค นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่ รถไฟฟ้ากำลังวิ่งเนาะท่านผู้ชม บันไดทางทางย่าง ทางเดินทางเดิน มองนี่ทางรถไฟสิโค้งมากเลยท่านผู้ชม เห็นบ่ มาฮอด เอ็ม บี เค แล้วท่านผู้ชมนี่สกายวอล์กของ เอ็ม บี เค เนาะ เดินจนเหนื่อยเลยหอบเลย อุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่ รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดมาก <laughs> ท่านผู้ชมนี่ รถไฟวิ่งมาอีกแล้วนี่โอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้ว จอดมองโค้งเลยเนาะ โอ้โหสกายวอล์กของ เอ็ม บี เค นี่มีรถไฟวิ่ง จะใกล้ชิดกับคนมากเลยท่านผู้ชมคนเดินมากเลยเนี่ย เอาคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยภูไทเด้อ ขอบคุณครับ